เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส บูเก๊ะตาเมืองน่าอยู่ ประตูชายแดนใต้ หลากหลายวัฒนธรรมท้องถิ่น เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบล ตามราชกิจจานุเบกษา ฉบับกฤษฎีกาเล่ม หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่ เก้า ก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตั้งอยู่ในพื้นที่บางส่วน หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ สี่ ของตำบลละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับหมู่ที่ หก บ้านเขาสามสิบ ตำบลละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ทิศใต้ติดกับหมู่ที่ สอง บ้านละหาร ตำบลละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันออก ติดกับแม่น้ำสุไหงโกลก บ้านบุเกะบุงอ อำเภอตะนะเมเราะ ประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันตก ติดกับหมู่ที่ เจ็ด บ้านละจูด ตำบลละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส สภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศ เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบเชิงเขา โดยเฉพาะทิศตะวันออกและทิศใต้ ติดต่อกับแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย สภาพภูมิอากาศมีสองฤดู คือฤดูร้อนกับฤดูฝน ช่วงฤดูร้อนในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนกรกฎาคม ช่วงฤดูฝนในเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนมกราคม และจะมีฝนตกชุกในเดือนตุลาคมจนถึงมกราคมของทุกปี สภาพทางด้านสังคม ประชากร เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา มีประชากรรวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน แยกเป็นเพศหญิง สองพันสี่ร้อยเจ็ด คน เพศชาย สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน มีจำนวนบ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลัง ศาสนา ประชาชนในเขตเทศบาลส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด นับถือศาสนาพุทธ คิดเป็นร้อยละ สอง มีมัสยิดจำนวน สี่ แห่ง บลาเซาะจำนวน แปด แห่ง ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญได้แก่ ประเพณีการถือศีลอด ประเพณีวันฮาริรายอ ประเพณีวันเมาลิด ประเพณีการเข้าสุนัต ประเพณีมาเก็บปุโละ เป็นต้น วัฒนธรรมที่สำคัญได้แก่ วัฒนธรรมแต่งกายแบบมลายูพื้นบ้าน การทักทาย งานของดีเมืองนรา เป็นต้น การศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลจำนวนหนึ่งศูนย์ มีโรงเรียนในสังกัดการประถมศึกษาแห่งชาติ สำนักงานพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสอง จำนวนสองแห่ง คือโรงเรียนบ้านบูเก๊ะตา หมู่ที่สอง ตำบลละจูด เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และโรงเรียนบ้านเจ๊ยอ หมู่ที่สาม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สถานที่พักผ่อน สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีบริเวณรอบบึงละหาร และสวนสาธารณะกูแบเบยอ การสาธารณสุข ในเขตเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา มีสถานพยาบาลจำนวนหนึ่งแห่ง คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลละจูด การเกษตรกรรม ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร คือการทำสวนยาง มีการทำสวนผลไม้ การเลี้ยงสัตว์ และการรับจ้างเป็นอาชีพรอง ผลไม้ที่ปลูกมาก เช่น ลองกอง ทุเรียน เงาะ มังคุด เป็นต้น การพาณิชยกรรม เป็นการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค และค้าขายกับประเทศมาเลเซีย ด้านชายแดน ยังไม่มีศูนย์การค้า มีตลาดสดสองแห่ง ร้านค้าทั่วไป ห้าสิบ แห่ง ร้านบริการน้ำมัน สี่ แห่ง ส่วนสถานประกอบการเทศพาณิชย์หน้าเทศบาล คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา โดยมีนายฮัมเดอามัด เป็นนายกเทศมนตรี นายอับดุลรอฮิง นุ เป็นรองนายกเทศมนตรี นายสุภโยคลอดิง เป็นรองนายกเทศมนตรี ทำเนียบสภาเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา โดยมีนายอดุลอาเดนาน เป็นประธานสภาเทศบาล นายมะกัลลาอูเซง เป็นรองประธานสภาเทศบาล ส่วนราชการเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ประกอบไปด้วย นางจำปานินวงศ์ เป็นปลัดเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา นางนภารักชน เป็นรองปลัดเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา สำนักปลัดเทศบาล มีนายฉัตรชนกรักพันธ์ เป็นหัวหน้าสำนักเทศบาล กองคลัง มีนางสมศรีขาวสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง มีนายจิรพงษ์วงน้อย เป็นผู้อำนวยการกองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีนายอับดุลรอฮิม มาดาโอ เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา มีนายอาหามะ มะยูโซะ นักพัฒนาชุมชน ชำนาญการ รักษาการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เศรษฐกิจก้าวหน้า มุ่งสู่สังคมสันติสุข ยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านการจัดการชุมชน สังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย ยุทธศาสตร์ที่สี่ ด้านการวางแผน การส่งเสริมการลงทุนพาณิชยกรรม และการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่หก ด้านศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่เจ็ด ด้านการบริหารจัดการที่ดี ด้วยความตั้งใจทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นของพนักงานเทศบาล พนักงานจ้างเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา บวกกับปณิธาน และวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา โดยยึดหลักบนพื้นฐานที่สำคัญคือ เสียงทุกเสียงของชาวบูเก๊ะตา เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา ต้องรับฟัง เพื่อที่จะได้มีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และตอบสนองความต้องการของประชาชนชาวบูเก๊ะตา ให้อยู่ดี กินดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อันจะทำให้เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา พัฒนาไปสู่ทิศทางในด้านต่างๆ พร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวบูเก๊ะตา อย่างยั่งยืนตลอดไปในอนาคต